ช่อง Tam Jai To Day ฉู่หลิวเยว่ เซียนเทพสวรรค์ ตอนที่ 93 คนพิการ ว่าอย่างไรนะ ชูหนิงตกใจมาก องค์หญิงสี่มีคนติดตามคอยคุ้มครองอยู่ตลอด แล้วเกิดเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไร จี้ชิงเฟิงส่ายหน้า เรื่องนี้ไม่ทราบแน่ชัดนักขอรับแต่ว่ามีกระแสน้ำเชี่ยวกรากอยู่ด้านล่างหน้าผา ตอนนี้องค์หญิงสี่ตกลงไปกว่าครึ่งชั่วยามแล้วยังไม่มีผู้ใดตามหาพบเลยขอรับ เมื่อฝ่าบาทได้ยินเรื่องนี้ก็ทรงกริ้วมากและส่งทหารองครักษ์ล่วงหน้าออกไปตามหาร่องรอยขององค์หญิงสี่แล้ว ข้าน้อยจึงรีบมาเชิญท่านให้ไปด้วยกัน ชูหนิงรีบพยักหน้าทันที ไป เขาคือผู้บัญชาการเรื่องนี้จำเป็นต้องไปอย่างเด็ดขาด ในขณะที่เขากำลังจะก้าวขาออกไปเขาก็ฉุกคิดถึงฉู่หลิวเยว่ในทันใดจากนั้นเขาจึงหันไปมองนางด้วยความรู้สึกผิด เย่เอ๋อ เรื่ององค์หญิงสี่สำคัญยิ่งกว่าท่านพ่อรีบไปเถิดเจ้ากะ แต่ ในใจของชูหนิงเกิดความรู้สึกลังเล ข้าจะช่วยอยู่ดูแลความเรียบร้อยที่นี่ให้เอง ใต้เท้าชูหนิงมิต้องเป็นห่วงเสด็จพ่อทรงรักองค์หญิงสี่มาก ใต้เท้าชูหนิงไปทำหน้าที่ให้เต็มที่เถิด หลงซิวพูดเพื่อให้ชูหนิงวางใจ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ กระหม่อมก็ต้องขอรบกวนหลีอ๋องแล้วพะยะค่ะ หลังจากพูดจบชูหนิงก็ออกไปพร้อมกับจี้ชิงเฟิงอย่างรวดเร็ว ทันทีที่พวกเขาก้าวออกจากประตูไปแล้วเหยียนเก๋อก็ลุกขึ้นพรวดพราดพร้อมกับทำเสียงดังราวกับว่ามีตะปูอยู่บนเก้าอี้ ทูลหลีอ๋องคุณหนูหลิวเยวองค์หญิงสี่เกิดเรื่องที่สนามล่าสัตว์ของกระหม่อมเกรงว่ากระหม่อมคงต้องขอตัวกลับก่อนพะยะค่ะ ฉู่หลิวเยว่พอเข้าใจได้จึงพยักหน้าให้เขา เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งคุณชายรองเหยียนรีบไปจัดการเถิด ไม่ว่าในกรณีใดหากมีคนที่เกิดเหตุในพื้นที่ล่าสัตว์นั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันไม่มากก็น้อย เหยียนเก๋อหันไปมองหลงซิวอย่างรวดเร็วก่อนจะประสานมือแล้วกล่าวว่า วันนี้คงอยู่ร่วมงานไม่ได้แล้ว คุณหนูหลิวเยว่ภัยให้ด้วย คุณชายรองเหยียนยุ่งอยู่แล้ววันนี้มาด้วยตนเองได้หลิวเยว่ขอบคุณมากเจ้ากะฉู่หลิวเยว่ส่ายหน้าข้าจะไปส่งท่าน ไม่เป็นไรวันนี้แขกเยอะมาก ใต้เท้าชูหนิงก็เพิ่มออกไป ท่านยังมีเรื่องมากมายที่ต้องจัดการข้าไม่รบกวนท่านแล้วล่ะ ข้าขอตัวก่อน เมื่อกล่าวจบเหยียนเก๋อก็จากไปอย่างรวดเร็วราวกับสายลมโดยไม่หันหลังกลับมามอง เยี่ยนชิงที่ยืนรอตรงประตูทางออกเห็นเงาหลังของเหยียนเก๋อที่มีท่าทางรีบร้อนแวบๆเกิดเรื่องกับองค์หญิงสี่แล้วอย่างไร เกรงว่าคงเป็นเพราะที่นั่งตรงนั้นคงจะร้อนก้นเจ้าเหยียนเก๋อเสียมากกว่ากระมัง หากขืนอยู่ต่อไปเกรงว่าเขาอาจจะทนไม่ไหว เดิมทีในห้องอาหารมีบรรยากาศคึกคักในไม่ช้าก็เหลือเพียงแค่หลงซิวและฉู่หลิวเยว่สองคนเท่านั้น หลงซิวเอามือถูจอกเหล้าของตนสีหน้าแสดงความกังวลออกมาแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาเล็กน้อย ข้าได้ยินมาว่าพื้นที่ล่าสัตว์ตรงนั้นมีสภาพสูงชัน คราวนี้องค์หญิงสี่คงได้รับอันตรายจริงๆแล้วล่ะ ฉู่หลิวเยว่หันไปมองเขา องค์ชายมีเรื่องเกิดขึ้นกับองค์หญิงสี่พระองค์ไม่เสด็จไปดูหน่อยหรือเพคะ หลงซิวดื่มเหล้าในจอกอย่างไม่รีบร้อนค่อยๆละเลียดลิ้มรสความหอมของเหล้าชั้นเลิศ เขาเอ่ยเสียงเรียบว่า เสด็จพ่อได้ส่งทหารองครักษ์ออกไปตามหาแล้ว ข้าไปก็จะไปเกะกะเสียเปล่าๆมิสู้รอฟังข่าวอยู่ที่นี่จะดีกว่า ฉู่หลิวเยว่ขมวดคิ้ว อยู่ที่นี่หรือ หลงซิวเคาะจอกสุราลงกับโต๊ะเบาๆแล้วมองหน้าฉู่หลิวเยว่ ดูเหมือนว่าข้าจะทำสิ่งของตกไว้ที่บ้านของเจ้า รอเรื่องตรงนี้เสร็จสิ้นเมื่อไหร่ข้าค่อยหาเวลาไปเอาของอีกครั้ง ฉู่หลิวเยว่ปฏิเสธโดยไม่ลังเล เหตุใดต้องทำให้วุ่นวายด้วยเพคะให้หม่อมฉันกลับไปหยิบของที่บ้านมาคืนเสียแต่ตอนนี้จะดีกว่า หลงซิวหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วมองนางด้วยแววตาหยอกล้อ เจ้าอยากให้ทุกคนรู้หรือว่าเสื้อผ้าของข้าไปอยู่ในบ้านของเจ้าได้อย่างไร ฉู่หลิวเยว่แต่พระองค์เสด็จไปบ้านหม่อมฉันก็ดูเหมือนจะมิค่อยเหมาะสมเท่าไหร่กระมัง หลงซิวหลุบตาเหมือนจะหัวเราะอย่างไม่สนใจเท่าไหร่นัก หากไปตอนกลางค่ำกลางคืนก็จะได้ไม่มีใครเห็น ฉู่หลิวเยว่ ช่างหน้าไม่อาย หลังจากที่ส่งทหารออกไปฉูหนิงก็รีบตามไปเหมือนกันหลายคนสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติและเริ่มส่งคนไปแอบไปสืบถามความเป็นไป มีคนไม่กี่คนที่รู้เรื่องว่าองค์หญิงสี่พาคนไปยังพื้นที่ล่าสัตว์ในวันนี้และเรื่องวุ่นวายก็ลุกลามใหญ่โตจนไม่สามารถควบคุมได้ ในไม่ช้าข่าวก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และทุกคนที่ได้ยินต่างพากันตกตะลึง พื้นที่ล่าสัตว์หลายแห่งมีอันตรายมากกว่า แต่องค์หญิงสี่นั้นมีทหารองครักษ์คอยติดตามคุ้มกันข้างกายเสมอแล้วจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้ได้เยี่ยงไร ยิ่งไปกว่านั้นหากจำไม่ผิดพื้นที่ล่าสัตว์ที่องค์หญิงสี่เสด็จไปดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ที่เจินเป่าเก๋อเพิ่งจะซื้อต่อจากฉู่หลิวเยว่เมื่อไม่นานมานี้มิใช่หรือ แต่ถ้าเกิดเรื่องสิ่งใดขึ้นกับองค์หญิงสี่เกรงว่าคงจะมีคนพลอยโดนหางเลขไม่น้อย บางคนเริ่มตื่นตัวฉุกคิดขึ้นมาได้และบางคนถึงกับลุกขึ้นมาเพื่อขอตัวลาก่อนในทันที ทำไมฉู่หลิวเยว่ถึงจะไม่รู้ความคิดของคนเหล่านี้แต่พวกเขาก็เป็นได้แค่ไผ่ลู่ลมที่ไหวตัวไปตามสถานการณ์เท่านั้น นางมิได้ใส่ใจนัก และส่งแขกด้วยความใจกว้าง ในขณะที่เดินผ่านห้องภัตตาคารที่พวกซือหยางอยู่นั้น นางก็เห็นว่าพวกเขายืนออกันตรงหน้าประตูพอดี พวกเจ้าก็จะกลับไปเหมือนกันหรือฉู่หลิวเยว่เอ่ยถาม ไปไม่ไปอะไรกันเล่า ตอนนี้เจ้ายังมีเวลาคิดถึงเรื่องนี้อีกหรือ ซือหยางก้าวมาข้างหน้าด้วยความร้อนใจ เจ้าก็น่าจะรู้ว่าพื้นที่ล่าสัตว์ที่องค์หญิงสี่ประสบอุบัติเหตุนั้นก็คือ ข้ารู้น่า รู้แล้วเจ้ายังทำเฉยอีกหรือ เจ้าไม่กลัวว่าฝ่าบาทจะทรงกริ้วแล้วหาคนมารับผิดชอบหรือไร ไม่เพียงแต่ซือหยางเท่านั้นสีหน้าของคนอื่นๆก็ดูกระวนกระวายเช่นกันเห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับหลายฝ่าย พื้นที่ล่าสัตว์ผืนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับข้าแล้ว อีกอย่างองค์หญิงสี่รั้นที่เข้าไปล่าสัตว์อสูรระดับสูงด้วยพระองค์เอง เรื่องนี้โทษคนอื่นไม่ได้หรอกกระมัง ซือหยางและคนอื่นต่างพากันอึ้งกิมกี่ คำพูดนี้ก็ไม่ถือว่าไม่มีสิ่งใดผิดแต่ก็ดูเหมือนว่ามีบางตรงที่ไม่ถูกต้อง แต่นั่นคือองค์หญิงสี่เชียวนะ ฉู่หลิวเยว่ยิ้มขำ หลงจิ้นโดนโกงก็มิเห็นจะสามารถทำอันใดได้แล้วนับประสาอะไรกับการที่หลงเจินรนหาที่ตายเองเล่า องค์หญิงสี่ทรงมีบุญวาสนาทั้งยังมีฝ่าบาททรงคุ้มครองจะต้องไม่เป็นไรอย่างแน่นอน พวกเรารอด้วยความใจเย็นดีกว่านะ ซือหยางและคนอื่นสบตากันแล้วก็ได้แต่พยักหน้า ช่วงเวลาพลบค่ำมีข่าวรายงานว่า องค์หญิงสี่หลงเจินไม่ทันระวังจึงลื่นตกหน้าผาและขาหักทั้งสองข้าง อีกทั้งเพราะก่อนหน้านั้นถูกศัตรูระดับสูงอันลึกลับทำร้ายและไม่สามารถช่วยรักษาได้ทันท่วงทีจึงทำให้หยวนตันหรือแกร่งพลังปราณแตกละเอียดกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 94 น้ำท่วมปาก ในคืนนั้นณพระราชวังตำหนักเจียวหลัน ดวงจันทร์สว่างสวลอยสูงเหนือม่านนภาและแสงจันทร์ในคืนนี้ช่างดูเหน็บหนาวเป็นพิเศษ บรรยากาศทั้งด้านนอกและด้านในของตำหนักเจียวหลันดูตึงเครียดเคร่งขรึมเหล่านางกำนัลและคนรับใช้ในวังแม้กระทั่งจะหายใจยังต้องระมัดระวังเพราะเกรงว่าหากไม่ระวังแล้วจะนำเรื่องเดือดร้อนมาใส่หัวตนเองได้ สายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัวของพวกเขาลอบมองเข้าไปในตำหนัก องค์หญิงสี่ได้สติฟื้นขึ้นมาก่อนเวลาหนึ่งก้านธูปภายในระยะเวลาอันสั้นนางได้สั่งประหารชีวิตคนไปแล้วกว่า5 คน หากทำสิ่งใดที่ขัดใจพระองค์บางทีหายนะนี้อาจจะถึงคราวของตนเองก็เป็นได้ เพลง มีเสียงดังบาดแก้วหูลอดออกมาและเห็นได้ชัดว่ามีของบางอย่างแตกหัก ทุกคนต่างผสอกันเงียบกริบ กลายเป็นคนพิการภายในชั่วข้ามคืนจะมีผู้ใครกันที่รับได้ นับประสาอะไรกับองค์หญิงสี่ที่ได้รับความโปรดปรานและเป็นที่ภาคภูมิใจมาโดยตลอดกันเล่า ข้าไม่เชื่อข้าไม่เชื่อ หลงเจินตะโกนโวยวายอยู่นานจนขอบหมดแล้วแต่น้ำเสียงของนางกลับยิ่งเกรี้ยวกราดดุร้ายมากขึ้นเรื่อยๆพวกเจ้าต้องโกหกแน่นอนข้าเป็นองค์หญิงที่มีพรสวรรค์เป็นเลิศข้าจะกลายมาเป็นคนพิการได้อย่างไรฮะ หลงเจินเอนกายนอนบนเตียงภายในตำหนักโดยมีสภาพผมเผ้ายุ่งเหยิงสีหน้าโมโรยและมีอาการสติคลุ้มคลั่งราวกับคนบ้า ข้ารับใช้หลายคนกำลังนั่งคุกเข่าข้างเตียงของนาง คนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าถูกของบางอย่างปาใส่ศีรษะจนมีเลือดไหลลงมาเป็นทางดูแล้วช่างน่าสงสารยิ่งนัก แม้ว่าในใจเขาจะกลัวแต่เขาทำได้เพียงอดทนและพยายามเกลี้ยกล่อมนางต่อไป องค์หญิงสี่พยาขยวนตันของพระองค์แตกสลายหมดแล้ว แม้กระทั่งชีพจรเดิมก็ถูกทำลายไปด้วยเป็นการยากหากว่าพระองค์ทรงอยากฝึกพลังยุทธอีกครั้งในอนาคต พวกเจ้ามันไร้ประโยชน์หยวนตันแตกสลายแล้วอย่างไรข้าหลอมรวมมันขึ้นมาใหม่ก็ได้แล้วมิใช่หรือ หลงเจินเอ่ยขัดคำพูดเขาด้วยน้ำเสียงแหลมบาดหู ทุกคนจึงก้มหน้าและเงียบปาก หยวนตันถูกทำลายลงไปแล้ว ร่างกายของนางจึงได้รับความเสียหายอย่างหนัก ดังนั้นจึงมิสามารถหลอมรวมหยวนตันออกมาได้อีกแล้ว หมอเทวดาไปตามหมอเทวดามา พวกเจ้าไร้น้ำยาแต่หมอเทวดาต้องรักษาได้แน่นอนหริงเจินไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอย่างไรนางก็ไม่มีทางรับผลกรรมนี้ได้ เมื่อเห็นว่าคนพวกนี้ต่างพากันเงียบหลงเจินก็ค่อยๆรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ตามจริงแล้วทำไมนางจะไม่รู้ว่าสิ่งที่รอคอยตนเองอยู่นั้นคืออะไร แต่ว่านางจะทำใจรับมันได้อย่างไร เจินเจิน ตอนนี้ร่างกายของเจ้ายังไม่แข็งแรงทำไมถึงไม่รักษาให้ดีๆคนผู้หนึ่งเข้ามาข้างในด้วยความรีบร้อนซึ่งคนผู้นั้นก็คือฮองเฮา เมื่อเห็นผู้ที่เข้ามาเป็นใครน้ำตาของหลงเจินจึงร่วงหล่นลงมาทันที เสด็จแม่เสด็จแม่ต้องช่วยลูกนะเพคะฮองเฮารีบเข้ามา เมื่อเห็นพระธิดาสุดที่รักของตนต้องตกอยู่ในสภาพนี้นางก็รู้สึกสงสารจับใจแล้วค่อยๆประคองร่างของผู้เป็นบุตรสาวเข้ามาในอ้อมกอด เจินเจินวางใจแม่ไปตามหมอเทวดามาแล้ว ไม่ว่าอย่างไร แม่จะต้องหาทางช่วยลูกให้ได้แต่ว่าครั้งนี้ลูกประมาทเกินไปแล้ว หลงเจินอยากจะยันกายลุกขึ้นแต่กลับรู้สึกเจ็บปวดที่ขาอย่างแรง คราวนี้นางจึงนึกขึ้นได้ว่าตัวเองขาหักแล้ว นางจึงอดโมโหขึ้นมาไม่ได้ นางตวาดด้วยความเกรี้ยวกราด เสด็จแม่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความผิดของสัตว์อสูรตัวนั้นหากไม่ใช่เพราะมัน ลูกก็คงไม่กลายมาเป็นเช่นนี้ไหนจะพื้นที่ล่าสัตว์นั่นอีกเสด็จแม่เมื่อครู่นี้พระองค์เพิ่งจะไปหาเสด็จพ่อมามิใช่หรือเสด็จพ่อทรงรับปากว่าจะรีบไปตรวจสอบพื้นที่ล่าสัตว์นั่นหรือไม่ ฉู่หลิวเยว่ได้ขายต่อพื้นที่ล่าสัตว์นั่นให้เจินเป่าเก๋อ พวกมันต้องหนีไม่พ้นความรับผิดชอบเรื่องนี้แน่ คราวนี้ต้องเอาชีวิตของพวกมันมาชดใช้ให้ได้นะเพคะ สีหน้าของฮองเฮากลับนิ่งค้าง นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยปากออกมาด้วยความลำบากใจ เจินเจินเรื่องนี้ถึงอย่างไรก็เป็นเพราะลูกดิ้นรั้นที่จะเข้าไปเองถึงได้เกิดเรื่องขึ้น เกรงว่าจะหาคนรับผิดชอบได้ยาก เพราะเหตุใด หลงเจินผลักผู้เป็นพระมารดาออกจากนั้นจึงมองหน้าฮองเฮาที่กำลังเหมือนน้ำท่วมปากทันใดนั้นนางจึงเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ นี่คือพระประสงค์ของเสด็จพ่อหรือเพคะ พวกเจ้าออกไปก่อน ฮองเฮาไล่คนในตำหนักออกไปจนหมด จากนั้นจึงถอนหายใจออกมา นางส่ายหน้าแล้วพูดอย่างช่วยไม่ได้ นิสัยของเสด็จพ่อเจ้า เจ้าก็น่าจะรู้ดี เสด็จแม่ หลงเจินมองมารดาอย่างไม่อยากเชื่อ เสด็จพ่อทรงโปรดลูกที่สุด ตอนนี้ทุกอย่างของลูกถูกพังไปหมดแล้ว เสด็จพ่อไม่คิดที่จะสืบเรื่องนี้ต่อหรือเพคะ แล้วความแค้นของนางเล่าจะล้างแค้นได้อย่างไร ฮองเฮาปิดเปลือกตา ใครใช้ให้เจ้าไปเองล่ะ แล้วยังเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ของเจินเป่าเก๋ออีก เรื่องนี้ เจ้าทำได้เพียงต้องรับผิดเองแล้วล่ะ ตอนที่ 95 เขาทิ้งเจ้าไปแล้ว เป็นเวลาอยู่นานกว่าหลงเจินจะได้สติกลับมา แค่เจินเป่าเก๋อเล็กๆถึงกับแต่ต้องไม่ได้เชียวหรือ นางมีสถานะสูงส่งเป็นถึงองค์หญิงสี่แห่งแคว้นเย่าเฉินตอนนี้กลับต้องมากลายเป็นเช่นนี้นางไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งหาคนมารับผิดชอบเชียวหรือ เสด็จแม่เจินเป่าเก๋อมีเบื้องหลังอย่างไรกันแน่เหตุใดเสด็จพ่อถึงได้ปกป้องพวกเขาขนาดนี้จนถึงขั้นไม่สนใจแม้กระทั่งความเป็นความตายของลูกเลยหรือเพคะ หลงเจินไม่เข้าใจเลยจริงๆเรื่องของเสด็จพี่ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกัน เจินเป่าเก๋อแย่งพื้นที่ล่าสัตว์ที่เสด็จพี่อุตส่าห์ทนุถนอมไป แต่สุดท้ายกลับทำสิ่งใดไม่ได้เลย เจ้าก็รู้ว่าแม้กระทั่งรัชทายาทก็มิสามารถแตะต้องเจินเป่าเก๋อได้ง่ายๆฮองเฮาตัดบทของนาง คนหนึ่งคือพระโอรสของนางอีกคนหนึ่งก็คือพระธิดาของนางเหตุใดนางถึงจะไม่โกรธแค้นเล่า เพราะฉะนั้นหากรู้ตั้งแต่ทีแรกว่าฝ่าบาทมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับเจินเป่าเก๋อเมื่อครู่นี้นางก็คงขอร้องไปแล้ว แต่ผลที่ออกมาก็เป็นไปตามคาด ฝ่าบาทไม่ได้ตั้งใจจะลงเจินเป่าเก๋อตั้งแต่แรก แต่ถึงอย่างไรก่อนหน้านี้เจ้าอยากไปพื้นที่ล่าสัตว์นั่นตั้งหลายครั้งเจินเป่าเก๋อก็ปฏิเสธกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าสุดท้ายเจ้าก็รั้นจะไปจนได้พวกเขาถึงได้จนใจยอมตกลงให้เรื่องนี้ใครๆต่างก็ทราบดี ตอนนี้เจ้าเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บแล้วจะโทษใครได้อีก คนมากมายในพื้นที่ล่าสัตว์ต่างเห็นชัดเจนว่าเจ้าดึงดันที่จะตามล่าสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นเอง จนสุดท้ายต้องตกหน้าผาลงไปต่อให้หาคนมารับผิดชอบแล้วต้องให้มารับผิดชอบด้วยเหตุผลอะไรฮองเฮาเองก็เสียใจที่มิสามารถหลอมเหล็กให้เป็นเหล็กกล้าได้หนึ่ง เรื่องนี้หลงเจินช่างเอาแต่ใจไร้เหตุผลเรื่องมันถึงได้กลายมาเป็นเยี่ยงนี้ ฉะนั้นนางก็ทำได้เพียงยอมรับมันเท่านั้น หลงเจินถูกต่อว่าจนพูดไม่ออก แต่นางเป็นคนหยิ่งทะนงมาตลอด นางจะยอมรับความเสียใจนี้ได้อย่างไร นางจะต้องกลายเป็นคนพิการอย่างนี้ตลอดไปเลยหรือ นางจะทำใจได้อย่างไร ฮองเฮาพยายามข่มอารมณ์ที่กำลังเดือดพลุ่งพล่านแล้วเอ่ยว่า เจินเจินวางใจแม่จะไม่ทอดทิ้งเจ้าหากคนพวกนี้ไร้หนทางรักษาเราค่อยหาวิธีกันใหม่อีกไม่นานราชทูตจากราชวงศ์เทียนลิ่งก็จะมาแล้วไม่แน่พวกเขาอาจจะมีวิธี ดวงตาของหลงเจินเป็นประกาย จริงหรือเพคะ ฮองเฮาฝืนยิ้ม ราชวงศ์เทียนลิ่งยิ่งใหญ่เพียงใดเจ้าก็รู้ดีไม่แน่พวกเขาอาจหาทางรักษาให้เจ้าได้เมื่อเวลานั้นมาถึงแม่จะต้องช่วยเจ้าอย่างแน่นอน ตกดึก ฉู่หลิวเยว่กลับถึงบ้านแล้ว นางรออยู่นานกว่าชูหนิงจะกลับมา ชูหนิงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ฉู่หลิวเยว่ฟังพอสังเขปแล้วถอนหายใจพร้อมกับส่ายหน้า น่าเสียดาย เมื่อก่อนองค์หญิงสี่เป็นคนที่มีพรสวรรค์ไม่เลวมิฉะนั้นฝ่าบาทก็คงไม่ภูมิใจขนาดนี้หรอก แต่จากนี้ไปก็คง คิดถึงครั้งเมื่องานเลี้ยงวันเกิดขององค์ชายรัชทายาทหลงเจินบีบให้ฉู่หลิวเยว่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และหัวเราะเยาะเยเว่ที่เป็นคนพิกลพิการ ใครจะไปรู้ว่าเพียงชั่วพริบตาเดียวเย่เอ๋อกลับกลายเป็นอัจฉริยะผู้โดดเด่นส่วนนางกลับกลายเป็นคนพิการแทนเสียเอง พวกเขาสองพ่อลูกถูกรังแกเหยียดหยามมานักต่อนัก ตอนนั้นใครจะไปคิดว่าพวกเขาจะมีวันนี้ได้ ฉู่หลิวเยว่หัวเราะเบาๆ ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงธรรมความแค้นครั้งนี้ต้องเอาคืนแน่นอน ไม่ว่าจะมองเรื่องนี้อย่างไรก็ล้วนเป็นเพราะหลงเจินก่อกรรมเองจะโทษผู้อื่นมิได้ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับนาง แต่ทว่านางกลับรู้สึกประหลาดใจเพราะเรื่องนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ดูเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นควบคุมทุกสิ่งภายในความมืด แต่นางก็ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ จริงสิท่านพ่อหาสัตว์อสูรตัวที่ทำร้ายองค์หญิงสี่เจอหรือยังเจ้ากะ ไม่เจอสัตว์อสูรระดับสูงตัวนั้นช่างร้ายกาจยิ่งนัก แม้กระทั่งองครักษ์ประจำตัวขององค์หญิงสี่ยังสู้มันไม่ไหวพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือตัวอะไร แม้ฝ่าบาทจะมีรับสั่งให้สืบค้นจนถึงที่สุด แต่ก็เป็นไปได้ยากมาก ช่วงนี้พ่ออาจจะยุ่งหน่อยลูกก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกัน ชูหนิงพูดด้วยความลังเล 2-3 วันนี้คลื่นลมไม่สงบคนพวกนั้นคงไม่มาทำอะไร แต่รอผ่านช่วงนี้ไปได้พ่ออาจจะส่งคนมาแอบคุ้มครองเจ้าลับๆแน่นอนว่าคนพวกนั้นหมายถึงคนของตระกูลฉู่และองค์ชายรัชทายาท เขาไม่เชื่อว่าพวกนั้นจะยอมหยุดเพียงเท่านี้ ฉู่หลิวเยว่ยิ้มจนตาเป็นสะอี ท่านพ่อไม่ต้องเป็นห่วงรองานเลี้ยง2 วันนี้จบลงสำนักก็เปิดเรียนพอดี ตอนนี้ท่านพ่อเพิ่งรับตำแหน่งก็ต้องรีบไปจัดการเรื่องนี้แล้วก็จะต้องยุ่งมากแน่นอน ดังนั้นลูกคิดว่าช่วงนี้คงจะพักอยู่ในสำนักไปก่อน ท่านพ่อว่าดีไหมเจ้ากะ ชูหนิงโล่งใจ เขาเกือบลืมเรื่องนี้ไปแล้วเชียว อยู่ในสำนักเทียนลู่ถ้าเทียบกับข้างนอกนั้นปลอดภัยกว่าเยอะ ลูกตัดสินใจเองก็ดี พ่อเห็นด้วยหมดนั่นแหละ เจ้าจะพักในสำนักเทียนลู่หรือ ฉู่หลิวเยว่เพิ่งจะกลับเข้าห้องของตนเองก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมเย็นอันแสนคุ้นเคย เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นว่าเป็นหลงซิวจริงดั่งคาด สายตาที่ลึกล้ำของเขาจ้องมองมาที่นางอย่างอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยพลังบางอย่าง ฉู่หลิวเยว่ไม่แปลกใจกับการมาของเขาเลยสักนิดเพราะเขาผู้นี้มักซ่อนตัวได้อย่างลึกล้ำนางไม่มีทางห้ามเขาได้หรอก แต่ในเมื่อเขาต้องการจะมา นางเป็นฝ่ายไปเองก็ได้ ฉู่หลิวเยว่พยักหน้า จากนั้นจึงหยิบเสื้อคลุมสีดำขนาดใหญ่ของเขาออกจากตู้แล้วยื่นให้แล้วพูดด้วยรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นต่อไปพระองค์ก็ไม่ต้องเสด็จมาแล้ว นอนรักษาเนื้อรักษาตัวในตำหนักตัวเองจะดีกว่านะเพคะ หลงซิวมองเสื้อคลุมตัวใหญ่ปราดหนึ่งก่อนจะรับมันมาแล้วยกยิ้มกรุ้มกริ่ม คิดไม่ถึงว่าเย่เอ๋อจะเป็นห่วงเป็นใยข้าขนาดนี้ ฉู่หลิวเยว่ยักไหล่อย่างไม่ยี่หระ ตอนนี้พระองค์ทำให้รัชทายาทต้องขุ่นเคืองพระทัยเกรงว่าต่อไปคงจะลำบากแล้วล่ะ เห็นได้ชัดว่ารัชทายาทเห็นเขาเหมือนเข็มตำตาคืนนั้นที่งานเลี้ยงวันเกิดรัชทายาทนางก็พอจะมองออก เวลานี้เขายังยืนอยู่ฝ่ายนางอีกรัชทายาทจะต้องโกรธมากแน่นอน เมื่อหลงซิวได้ยินดังนั้นทันใดนั้นเขาก็โน้มตัวลงมาเข้าใกล้นาง ระยะห่างระหว่างทั้งสองยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนแทบจะแลกลมหายใจกันอยู่แล้ว ฉู่หลิวเยว่กำลังจะถอยหลังไปแต่กลับเห็นตัวเองตัวเล็กๆสะท้อนอยู่ในแววตาทั้งคู่ของเขาสายตาของเขาช่างลึกล้ำราวกับมีกระแสใต้น้ำ น้ำเสียงแหบพร่าของเขาราวกับสายลมที่พัดผ่านสายพิณ ข้ายังไม่ทันได้ขอบคุณที่เขาทิ้งเจ้าไปเลย หนึ่งสำนวนจีนหมายถึงอบรมสั่งสอนบุตรหลานไม่ได้ดั่งใจหวัง ตอนที่ 96 รถม้าบุโรทั่ง ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของฉู่หลิวเยว่ในงานเลี้ยงวันเกิดองค์ชายรัชทายาทคืนนั้นเขาตั้งใจจริงๆด้วย แต่เพราะเหตุใดกันล่ะ องค์ชายพระองค์ ฉู่หลิวเยว่กำลังจะถามให้แน่ใจทว่าหลงซิวกลับลุกขึ้นยืนหลังตรงเสียก่อน วันนี้เจ้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเช่นนั้นข้าก็ไม่อยู่รบกวนแล้วล่ะ เขาสยายเสื้อคลุมผืนใหญ่ปกคลุมร่างกายอวะแล้วหมุนตัวออกไป เงาดำของร่างสูงหายตัวไปอย่างรวดเร็วในคืนที่มืดมิด ฉู่หลิวเยว่องทิศทางที่เขาหายตัวไปเป็นเวลาอยู่นานจากนั้นจึงถอนหายใจด้วยความโล่งงอกแล้วก็กำมือจิกนิ้ว เมื่อครู่นี้หอหีบระเริงงงูซิวอยู่ใกล้ขนาดนั้นจู่ๆหัวใจของนางเต้นโครมครามขึ้นมาทันที หากกล่าวกันตามเหตุผลนางไม่เคยอนุญาตให้ใครเข้ามารุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าขนาดนี้เด็ดขาดแต่ดูเหมือนว่านางเองก็ไม่ได้รังเกียจการที่ต้องใกล้ชิดกับหลงซิว เหมือนลึกๆในใจของนางจะเชื่อใจหลงซิวว่าหลงซิวไม่มีทางทำร้ายนาง แต่นางเองก็ไม่รู้ว่าไปเอาความเชื่อใจที่อธิบายไม่ได้นี้มาจากไหน นางเคยผ่านการถูกทรยศหักหลังในอดีตชาตินางคิดว่าตัวเองคงไม่มีทางไว้ใจให้ใครเข้ามาใกล้ชิดได้อีก กระนั้นไม่ว่าจะเป็นฉู่หนิงหรือหลงซิว ดูเหมือนพวกเขาจะทำให้นางค่อยๆทลายกำแพงในใจ ฉู่หลิวเยว่กรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็หาเหตุผลมารองรับไม่ได้สักทีดังนั้นนางจึงยอมแพ้ไปก่อน นางทำกิจวัตรประจำวันดั่งเช่นเคยโดยการนั่งขัดสมาธิบนเตียงเพื่อฝึกบำเพ็ญและดูดซับพลังแห่งฟ้าดิน หลังจากเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนางก็เอนกายลงเพื่อนอนหลับพักผ่อน งานเลี้ยงที่โรงเตี๊ยมเฟิ่งหวงยังคงดำเนินไปอีก2 วันแค่หลงซิวก็ไม่ได้ไปอีก ทั้งนี้จึงทำให้ใครหลายคนต้องผิดหวังเพราะเดิมทีพวกเขากะจะมาใช้โอกาสนี้สร้างความสัมพันธ์กับหลีอ๋อง ทว่าเขามีสถานะสูงส่งสละเวลามาได้วันหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องยากแล้ว หลังจากนั้น2 วันจะไม่มาก็เป็นเรื่องปกติ หลายคนอยากมาถามข่าวคราวจากฉู่หลิวเยว่สักหน่อยแต่ก็ถูกนางพูดตัดบทไป 2-3 ประโยค ดังนั้นทุกคนจึงได้แค่คาดเดาว่าบางทีฉู่หนิงและหลีอ๋องอาจมีการไปมาหาสู่กันบ้างหากรายละเอียดเจาะลึกลงไปนั้น ไม่ว่าจะถามอย่างไรก็คงไม่ได้ความอะไรกลับมา อีกอย่างบทสนทนาระหว่างฉู่หลิวเยว่กับหลีอ๋องก็ไม่ได้ดูสนิทสนมกันมากมาย จุดนี้ก็สามารถเดาได้ว่าคนระดับหลีอ๋องกับฉู่หลิวเยว่นั้นมีสิ่งใดให้ต้องสนทนาพาทีกัน แม้ตอนนี้นางจะสอบเข้าสำนักเทียนลู่ได้และเป็นอัจฉริยะทั้งด้านปรมาจารย์และผู้ฝึกยุทธแต่หากไม่มีตระกูลขุนนางใหญ่หนุนหลัง ดังนั้นระหว่างนางกับหลีอ๋องจึงมีช่องว่างขนาดใหญ่กั้นกลางอยู่เช่นกัน ทว่าชูหนิงเพิ่งจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นผู้บัญชาการราชองครักษ์สามารถทำให้ฝ่าบาททรงไว้เนื้อเชื่อใจได้เช่นนั้นก็จะได้เปรียบกว่าในเรื่องสานสัมพันธ์ แต่ช่วงนี้ชูหนิงกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องขององค์หญิงสี่ไม่โผล่หน้ามาที่โรงเตี๊ยมเฟิ่งหวงเลยสักวัน ดังนั้นจึงทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกเสียดาย ด้วยหลายเรื่องที่ซ้อนทับกันจนสับสนวุ่นวายทุกคนจึงให้ความสนใจกับฉู่หลิวเยว่น้อยลงตามไปด้วย ยังดีที่2 วันนี้เหยียนเก๋อยังคงมาอยู่ตลอดแล้วช่วยแบ่งเบาฉู่หลิวเยว่ไปไม่น้อย สิ่งนี้เองที่ระงับจิตใจที่ไม่สงบของบางคนได้บ้าง ไม่ว่าอย่างไร ฉู่หลิวเยว่ยังมีเจินเป่าเก๋อคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็ไม่มีใครสามารถมาหาเรื่องได้ง่ายๆเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาก็ถึงวันที่ต้องกลับไปเรียนที่สำนักเทียนลู่แล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่ฉู่หลิวเยว่เข้าเรียนอย่างเป็นทางการ เมื่อฉู่หลิวเยว่ลงจากรถม้าทันใดนั้นก็ดึงดูดสายตาผู้คนจำนวนไม่น้อย เดิมทีตรงหน้าประตูใหญ่มีเสียงพูดคุยกันดังจอแจทว่าตอนนี้กลับเงียบลงไปทันที สายตาหลายคู่ต่างมองมาทางนี้ด้วยสีหน้าที่แตกต่างกันออกไป เซียวหลิวเยเว่ เจ้ามาสักที คนผู้หนึ่งวิ่งมาทางฉู่หลิวเยว่ด้วยความรวดเร็วพร้อมกับเสียงโหวกเวกที่ฟังดูตื่นเต้น ซึ่งเขาผู้นั้นก็คือไปเชิญ อาจารย์ไปเชิญ ฉู่หลิวเยว่ทำความเคารพ ไปเชิญมองนางด้วยความตื่นเต้นดีใจ ข้ารอเจ้ามาสักพักหนึ่งแล้วเหตุใดเจ้าเพิ่งมา ศิษย์จะเข้าพักในสำนักก็เลยมีของมากมายที่ต้องเก็บ ดังนั้นจึงมาสายเจ้ากะ ฉู่หลิวเยว่อธิบาย ไปเชิญหัวเราะแห่แห่ ข้าจัดเตรียมที่พักให้เจ้าเอาไว้แล้วตามข้ามา ฉู่หลิวเยว่พยักหน้าให้เขา เช่นนั้นก็รบกวนอาจารย์ไปเชิญแล้วเจ้ากะ รบกวนอันใดกัน ยามนี้เจ้ากลายเป็นคนดังของสำนักไปแล้ว มีหลายคนต้องการแย่งโอกาสนี้กันทั้งนั้นแต่พวกเขาแย่งข้าไม่ทันหรอกนะแห่แห่ ทุกคนได้ประจักษ์ความสามารถของฉู่หลิวเยว่กับตาตัวเองแล้วหลังจากที่นางเลือกเรียนสาขาวิชาปรมาจารย์ทว่ากลับยังไม่ได้เลือกว่าจะติดตามอาจารย์ท่านใด อาจารย์ทุกท่านในฝั่งปรมาจารย์ต่างตื่นเต้นกันเป็นอย่างยิ่งมีใครไม่อยากได้ลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์อันน่าทึ่งเช่นนี้บ้างเล่าจริงไหม วันนี้เป็นวันแรกที่ฉู่หลิวเยว่เข้าร่ำเรียนในสำนักดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสอันดีที่ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน แม้ว่าไปเชิญจะไม่ได้หวังสิ่งใดมากกระนั้นนางก็ชื่นชอบฉู่หลิวเยว่จากใจจริง ดังนั้นเขาจึงเต็มใจมาต้อนรับด้วยตนเอง ของบนรถม้านี่เป็นของเจ้าหมดเลยใช่หรือไม่ เจ้ากะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยเจ้ากะ เช่นนั้นข้าไปตามคนมาช่วยเจ้าขนของก่อน ไปเชิญยังไม่ทันได้พูดจบประโยค ทันใดนั้นก็มีเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งเอ่ยขัดด้วยความประชดประชัน รถม้าเก่าบูโรทั้งมาจากที่ใดกันหนอคิดไม่ถึงว่าจะกล้ามาจอดหน้าประตูสำนัก น้ำเสียงนี้ช่างคุ้นเคยยิ่งนัก ฉู่หลิวเยว่เหลือบมองเล็กน้อยก็พบหน้าคุ้นๆของคนผู้หนึ่ง ลู่เฟยเยี่ยน นางยืนอยู่ห่างๆ ทำท่าปิดจมูกและมองฉู่หลิวเยว่ด้วยสายตาเหยียดหยามเก็บซ่อนความร้ายกาจของตัวเองไม่มิดเลยสักนิด รถม้าคันนี้คงทำมาจากไม้คุณภาพต่ำกระมังถึงได้มีกลิ่นเชื้อรา นางกวาดสายตามองฉู่หลิวเยว่อย่างเยาะเย้ยและจงใจพูดเสียงดังให้คนแถวนั้นได้ยิน พวกเจ้าดูสิขนม้าตัวนั้นก็ลายพร้อยมองดูก็รู้ว่าไม่ใช่ม้าชั้นดีแต่สตรีตระกูลสูงศักดิ์จะนั่งรถม้าพันนี้ได้เยี่ยงไร มีหญิงสาวอีกหลายคนที่ติดตามอยู่ข้างหลังของนาง เยี่ยนเอ๋อ ตอนนี้นางไม่ได้เป็นสตรีตระกูลสูงศักดิ์อีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่ามิอาจเทียบกับพวกเราได้หรอก ก็จริงเป็นอัจฉริยะแล้วอย่างไร แต่ก็น่าสงสารเหมือนกันนะช่างน่าขันจริงๆไปเชิญมีสีหน้าเคร่งขรึมในขณะที่กำลังจะจัดการกลับถูกฉู่หลิวเยว่ห้ามเอาไว้ก่อน อาจารย์ไปเชิญข้ารู้ดีว่าไม่สามารถนำรถม้าเข้าไปในสำนักได้ แต่ข้าขนของมาเยอะมากไม่รู้ว่าท่านพอจะเรียกคนมาช่วยขนได้หรือไม่ ไปเชิญนิ่งค้าง แน่นอนว่าได้ ฉู่หลิวเยว่มองไปที่พรรคพวกของลู่เฟยเยี่ยนแล้วยิ้มน้อยๆถ้าอย่างนั้นให้พวกเจ้าช่วยก็แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ